สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า จ้าวันนี้พี่โยก็เลิกงานกลับมาแล้วนะจ๊ะนี่กลับมาถึงบ้านเลย มานั่งอยู่กับเปนี่ น้องต้นกล้ากลับมาจากโรงเรียนแล้วว่านะ
สวัสดีครับ
โอ้นี่โตเป็นหนุ่มแล้วจ้ะนี่ น้องต้นกล้าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยาก มาออกสื่อเท่าไหร่นะจ๊ะนี่ วันนี้พี่โยก็มาแอบเฉยๆนะจ๊ะนี่ไม่ให้รู้ตัวว่าพี่โยจะถ่ายนี่ แต่ว่ามาถึงแล้วก็จัก มานั่งอยู่กระท่อมจักแมรี่ทำอะไรอยู่แล้วจะพาไปดูนะจ๊ะนี่แมรี่ก็ไม่วอนนะจ๊ะ พากันนั่งทำอะไรกันนี่
แม่วอนกับปอกมันลุ่มจ้าสวัสดีจ้า
สองสาวนี่
มัดข้าวต้ม
โอ้นี่จ้ะ ทำอะไรไม่วอนนะ
แม่วอนปอกมันลุ่มจ้า สวัสดีนะจ้า
โอ้ห่างหายไปนานเลยจ้ะนี่ยังสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ ไม่ค่อยได้มาเห็นนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออน้องแก้วก็มาจากโรงเรียนแล้วนะจ๊ะเลยมานั่งรอแม่อยู่แม่ไปตัดอ้อยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
แม่วอนก็ไม่ได้อยู่ นานแล้วล่ะไปทำงาน
<laughs> วันนี้ได้หยุดงานได้มา
วันนี้หยุดงาน
เล่นกับแมรี่นะจ๊ะแมรี่ทำอะไรนี่นะ
จะห่อข้าวต้มจ้ะ
โอ้นี่ แมรี่ก็เตรียม กล้วยไว้ทำข้าวต้มนะจ๊ะนี่
ข้าวต้มมัดจ้า
มีออเดอร์สั่งมานี่จ้ะนี่
ไม่สั่งดอกจะทำกินนี่แหละแต่ว่าจะกินทำกินเลย
<laughs>
<laughs> พอเป็นไปพอซุกแล้วเขาถือมัดอีก
เดี๋ยวพอ
กล้วยแม่บอนเขาให้กล้วยมาน่ะจ้ะนี่เขาได้กล้วย้มาก็เลยเขาเอามาให้เลยแม่ลี่ก็มีข้าวเหนียวก็เลยจะห่อข้าวต้มจ้ะนี่
โอ หวีงามๆดีเลยจ้ะนี่
ดีสวยๆ
คนหนึ่งมีกล้วย คนหนึ่งมีข้าวเหนียวจ้า
<laughs> เลยเอามาร่วมกันใช่ไหมนี่
มาร่วมกัน
เลยมาร่วมกัน
ไม่วอนทำอะไรอยู่แล้วนะ
ออกมันลุ่มจ้าจะแกง ใส่ปลาผงกินปลาปลาแบบแกงปลาปลาเนี่ยจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่โยพามาดูสองแม่ทำอะไรกันนะจ๊ะวันนี้ <laughs> แม่วอนกับแม่ลีนะจ๊ะสองแม่ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะนี่
ตื่นเต้นได้
อันนี้แมรี่ก็กำลังจะแยกกล้วยด้วยจ้ะนี่มันเป็นกล้วยอะไรเนาะที่มาแยกแต่เป็นสามชิ้นนี่
กล้วยตีบจ้ะ
ใส่มือแย่เอาเลยจ้ะ
ท่านเอามีดมัน ปาดไม่ได้ดอกแต่ท่านนะมันก็จะเละ
พอมันเป็นชิ้นใครชิ้นมันนะจ๊ะต้องเอามือ
โอ้มันฉีกเอากันนั่น
นั่นดิต้องเอามือนั่นอ่ะ มันก็จะแยกกันเอง มันจะได้สามชิ้น ท่านเอามีดปาดมันก็ได้แค่สองชิ้นมันจะไม่นั่น
มันจะไม่ตรงร่องของมันดานะจ๊ะนี่มันจะ
ไม่ตรงลงของมัน
เวลานั่นจะแตก สวยงามเลยจ้ะ สวยเหมือนคนทำเลยจ้ะ <laughs> หัวเราะว่าแล้วแมรี่ต้องหัวเราะด้วยจ้ะนี่
<laughs> ชอบใจเองเนาะก็ว่าสวยคือ
แต่ว่า
ใจเนาะ
คนทำเนาะลองว่าคีเดียก็จะเครียดแต่เดที่นี่
เราไปดูแม่วอนดาหนุนปอกเหมือนคนปอกไม่น้อหนึ่งงามเหมือนคนปอก
มารุมงามจริง
งามอยู่จ้ามาลุมงามงานเนี่ยวักใหญ่ด้วย อร่อยนะจ๊ะอยากกินไหมจะส่งไปให้กิน
เดี๋ยวจะบอกส่งมาเลยแม่วอนมาอีก
เราจะให้แม่วอนเก็บทรงใหญ่ทรงหน่อยกันนี่
แกงส่งพร้อมเลย
จะได้กินไม่เลยที่นี่ส่งเองก่อน
เก็บมาจากบ้านใครเนาะนี่มันลุมนี่
อยู่บ้านปะเปอะเดี๋ยวนี้ตรงทางนี่น่ะ
เก็บมาจากบ้านคุณสาวๆมามาดนี่
ก็บ้านเพื่อนมา
บ้านเพื่อนมา
จ้ะ ก็ มีกิจกรรมก็มานั่งคุยกันนะจ๊ะแม่บอนไม่ได้ทำงานนี่ทุกที่ก็ไปทำงานนั่นแหละจ้ะ
หนีไปทำแต่งานเลยแม่บอน
หนีไปทำงานถึงจะได้หยุดจ้ะ
แม่ลีปลดเกษียณเราอยากเก้นแม่ลีเหลือใจเขาเกินแต่ว่าเขาปลดเกษียณ
ยายบอลน่ะชอบไปทำออกกำลังกายมันจะมีความสุข อยู่บ้านก็เป็นคือจะป่วยจะไข้
คนลำบาก คนสบายคือคนขี้ขลาด
ใช่ <laughs>
คนขยันคือคนลำบาก
แต่เดี๋ยวให้เมลี่เตรียม ของก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะมาดูว่าเมลี่ห่อข้าวต้มยังไงอะไรยังไงนะจ๊ะสูตรการห่อข้าวต้มของเมลี่มาดูการผสม ข้าวเหนียวผสมเกลือผสมแป้งอ๋อจะทำหรือว่านี่พอพูดปุ๊บก็จะผสมเลย
อันนี้ใส่เกลือก่อนเลยอันนี้ใส่เกลือก็กล้วยก่อนจ้ะ แต่ข้าวเหนียวนี่ก็จะไม่แช่ดอกเจซาวเอาเลยพอเวลาตอนนั้นจะได้ตุ่มที่นานๆจักหน่อยจะอร่อยมาก มันจะน่ะ ก็ติดให้เกลือมันเขากัน
อ๋อนี่
เขี่ยมันจะง่าย
แต่หนึ่งกินก็เลยห่อไม่เยอะใช่ไหมนี่เอาแค่นี้ใช่ไหมแค่มดกล้วย
ใช่นี่ด้วยลูกอันนี้มันมากมันตรงนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยปาดทีหลังมันจะติ่มอันนี้เราจะซาวเกลือไม่ได้
อ๋อ
มันต้องเอาทีละทีเดี๋ยวมดนี่ก็ค่อยเอาอีกทีหนึ่ง เนี่ยกล้วยงามหน่วยยาวหลิวเลยอัน
เดี๋ยวมาดูเมลี่ห่อกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
มันจะเป็นอะไร
อันนี้เมลี่ก็จะเริ่มห่อข้าวต้มเลยเด้อนะจ๊ะ แม่บอนี่ก็ปอกมารุมเสร็จแล้วเตรียมตัวกลับเลยเด้อจ้ะนะ
เตรียมตัวกลับบ้านจ้ะไปแกงมันลุม ไปแกงใส่ปลาผง
<laughs> โอ้แกงมารุมใส่ปลาพงนะจ๊ะนะ
กระพงก็ได้เรียบร้อยอันนี้
อันนั้นก็ไว้ไปต้มจิ้มโอ้ดีแท้จ้ะ
อาหารพื้น
ได้ไปทิ้ง
แม่บ้านก็มาช่วย
บ้าน
พักกันเลย
ปอกพอดีเลยนะจ๊ะนี่
อาหารพื้นบ้านจ้ะ
<laughs> นะจ๊ะนี่มาดู <coughs> เมลี่ห่อข้าวต้มนะจ๊ะนี่
อันนี้มีสองงานเลย
โอ้ห่อไปห่อมาก็ได้หนึ่งมัดแล้วจ้ะนี่
โอ้ไวจ้ะ
จะดีกับบวนทำแบบนี้แหละ
เนาะ
หมัดต้มห่อหมก
มาสวยจ้ะเนาะ
ยายบอนกับบวนไปฟันหัวมัน
ชอบคนละอย่าง
เหนื่อย ชอบคนละอย่าง
ชอบอย่างเดียวก็เลยจะตัดถนัดคนละแบบ
ชอบกันแหละ
ดำหน้า
ถอน
จะว่ามันเริ่มไปไม่ได้ก็ไอ้ แข่งขามันไม่อำนวยนี่แต่ใจก็อยากแก้เลยนั่นดิ
แต่โกนก็ไปเลยเนาะ ใจ
เหลือใจแก้เห็นเขาไปทำ แต่แบบกว่าจะไปแล้วมันจะไม่คุ้มก็สิไป เสียงแต่เพื่อนกันคนหนึ่งเสียงว่าก็ไปตัดอ้อยจ้ะได้500จ้ะ วันหนึ่งได้500ไปหาหมอ800จ้ะ เสียงว่าไปหาหมอได้ไปเสียซะ800 เลยว่าโอ้ยไม่คุ้มค่าดอกว่ะ
ของมันดีแม่ โนลีโนมันก็หยุดอันนี้ดิฟันฟันปั๊บฟันปั๊บดิ
นั่นดิ
ไม่ต้องออกแรงมากเลยกำลัง
ตัดอ้อย
เดี๋ยวมาดูไกลๆกันได้จ้ะนี่สูตรการห่อข้าวต้ม ก็อาจจะเหมือนกับพี่น้องทั่วไปเนี่ยนะจ๊ะนี่
แต่แม่ลี่แม่ถนัดใส่ไอ้ถั่วใส่อะไรก็เข้าดอกจ้ะ จะห่อก็ห่อแบบ
อร่อย
นี่แหละใส่เกลือนี่แหละจ้ะกลอยๆ
อร่อยจ้ะ เหนียว
แต่บางคนเขาจะชอบใส่เม็ดถั่วดำใส่ถั่วดินอย่างนี้แหละจ้ะ
นั่นก็เสียงแม่บอนกับน้าวาน
แต่แม่
confirm เลยเด้อจ้ะว่าอร่อยนะ <laughs> แม่บอนก็เตรียมตัวจะไปทำแกงทำอะไรให้ครอบครัวกินเลยเด้อจ้ะนะ
เพิ่มแล้วอร่อย จ้าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
เออ
ขอบคุณจ้า FC
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะทั้งคู่
จ้า
<laughs> อวยพรแม่ได้
ขอบคุณจ้าอวยพร
<laughs> ก็พูดอวยพรหยอกกันลิ้นไปนะจ๊ะนี่สนุกสนานนะจ๊ะนี่
นาน
ว่าเนาะไอ้เนี่ยไปให้เขาได้ถั่ว
เออเนาะ
ไอ้นั้นน่ะใส่นะ
ใบมะกรูดไป
เออ ไปให้เขาได้
จ้ะ
อันนี้ก็ยัดใบกล้วยนี่เป็นกล้วยอะไรอีกแม่ ลูกก็ลืมมีแกะนี่
กล้วยตีบ
กล้วยตีบนะจ๊ะ
หอมหวานกล้วยตีบทุกนะจ๊ะงอมๆนี่ห่อข้าวต้มอร่อยเด้อจ้ะนี่ ไม่ได้ชอบนะกล้วยตีบนะแต่ถ้าไม่มีก็กล้วยลีอองนั่นแหละจ้ะ แล้วคำๆนี่ก็ทุกมัดแหละจ้ะได้ต้มได้ไอ้นี่หนึ่งนี่เสร็จนี่ก็จะได้หนึ่งไอ้ ข้าวต้มอีกจ้ะต้มไอ้ข้าวต้มอีก ต้องต้มมาเลยเด็ดเนาะแต่มันไม่ใช่แบบเองเอาข้าวเหนียวทุกเหลวมันจะได้หนึ่งมันต้องเอาไปต้มเอาเลยจ้ะ
แมรี่ก็เตรียมตอกเตรียมอะไรไว้เลยเลยจ้ะรอ
ลอยไปหาไอ้ เห็นเขา ลอยเขาตัดไม้ไผ่ใส่ข้าวหลามน่ะจ้ะเลยเมลี่ก็ไปขอเข้ามา เอามาจักโตก็ไว้เวลาได้ห่อข้าวต้มเวลาน่ะมันหายากจ้ะ นี่แหละก็เลยเมลี่ก็เห็นเขาไปนั่นไปก็เลยไปขอเข้ามา ขอพี่น้องกันนี่แหละจ้ะ เขาตัดทำ
นี่ก็เซ็ตซับเรียบร้อยไว้ดีเลยจ้ะนี่ นี่ก็ข้าวเหนียวสวยๆจ้ะนี่
ข้าวเหนียวนี่ก็ไม่รีอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อดอกจ้ะนี่ เพื่อนเพื่อนลูกนิ้งก็บอลโรงงานเลยจ้ะเขากลับไปบ้านเขาก็เลยเอามาฝากน้องนิ้งจ้ะ เลยได้เอามาห่อข้าวต้ม
เดี๋ยวก็ให้เมลี่ห่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่า จ้ะ ดูเมลี่ทำไปเรื่อยๆนี่เลยจ้ะนี่
เดี๋ยวตอนค่ำก็มาค่อยมาไข่วางๆไก่ๆเมลี่ก็มาเด้อจ้ะเด้อ จะได้มาชิมข้าวต้มเมลี่ อายุไก่ๆเมลี่จะเอาไปแจกกินชิมคนละหมัดละหมัดเลยเลยจ้ะว่าอร่อยไหม
ข้าวเหนียวก็หนึ่งกะละมังใหญ่เลยจ้ะ กะละมังใหญ่ๆเลยจ้ะ กะแบบกิโลนี่แม่ข้าวเหนียวนี่
คือจะ2 กิโลน่ะลูกประมาณ2 กิโลนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ากล้วยถ้ากล้วยนั่นเดี๋ยวต้องนั่นโตอีกจ้ะนี่นะกล้วยยังเหลืออยู่บีหนึ่งเลยจ้ะนะ
ก็ยังเหลืออีกทีหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยว ถ้าว่าข้าวเหนียวยังเหลือก็เอาไปห่อต่อได้นะจ๊ะ
อันนี้แมรี่ได้แต่ลงแรงเนี่ยจ้ะนี่เพราะว่ากล้วยก็ไม่วอนเขา พี่ชายเขาให้ก็เลยเขา ว่าจะห่อข้าวต้มไหมว่าจะให้กล้วยว่ะเลยแมรี่ว่าห่อว่ะ อันกล้วยเขาก็มาให้ข้าวเหนียวเขาก็มาให้จ้ะใบตองก็เพื่อนบ้านก็จะเมรี่ก็ไปเก็บกับเพื่อนบ้านกันนั่นแหละไม่ได้ซื้อเขาดอกจ้ะ
อ๋อ
แต่แบบแถวทั้งนี้ก็ยังขอกันได้นะเนาะจ้ะเนาะ ใบตองใบไอ้อย่างนี้
ก็พูดง่ายๆเมลี่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนั่นแหละนะจ๊ะ
ต้นกล้าเอาไอ้นี่ไป จุ่มให้ฉันนี่คน
<laughs> เหมือนเวลาแกงบางทีก็เขาพับหลุดผ่านมาน้ำมงน้ำไม้ก็เรียกขอเข้าไปนะจ๊ะนี่
<laughs> ลงแรง <laughs> <laughs> เขาก็เต็มใจให้ดีด้าน่ะ <laughs> เชิงซ้อเด้ตอกนี่ เดี๋ยวจุ่มเลยลูกจุ่มเลย เดี๋ยวจะไปลงพลวดเลยนี่
จุ่มในกะละมังนั่นก็ได้
ยกมา จุ่มเลยลูกในกระมังนั่นเลยลูก
ดีตอกมันเชิงแข็งนะจ๊ะเชิงฮักก็เลย
เออนั่นแหละจำได้ไง
ให้น้องต้นกาเอาไป
เออเอามายกมา
จุ่ม
ยกมาเลยลูก
ในกะละมังนู่นจ้ะ
รักซะเออ
น้องต้นกาก็มาอยู่เล่นมากลับมาจากโรงเรียนก็มานั่งเล่นกับยายก็อะไรนะจ๊ะรอแม่ไปตัดอ้อยกลับมา
เวลา แม่มาจะทำงานก็บางทียายจะเรียกชายไอ้นั่นแหละจ้ะ ก็จะมานั่งเรียนนอนเรียนก็น้องเกมอยู่นี่แหละ เป็นเพื่อนอยู่น้องอยู่นี่ เพื่อนบ้านก็เห็นแม่ลีเกียมว่าจะหาใบตองไปทำไมบอกไปห่อข้าวต้มเกียมจะสั่งไว้เลยนะจ๊ะเพราะงั้นแหละบางทีแม่ลีน่ะว่าจะห่อว่าแจกลูก แจกหลานกินก็ไม่เคยได้แจกดอก เขามาขอซื้อแม่ลีก็ใจอ่อนจ่อยขายจ่อยจ้ะ
ไม่ได้กินจักทีหรอกจ้ะ
<laughs> บางทีลูกก็ไม่ได้กินเลย ขายก่อนเลย
พี่โยก็ยังไม่เคยลองฮัดหอจักทีเลยจ้ะนี่
<laughs>
แม่ก็ห่อหลายรอบแล้ว
ห่อมกเขาก็จะให้ห่ออยู่จ้ะนี่นะแต่แมลี่ก็ยังไม่ ก็ของงานหนุนแล้วของงานนี่ได้แหละจ้ะงานเพื่อนบ้านงานนั่นขาวดำเบิ่งไอ้เดิ่งก็ไปช่วยเข้าไปนะจ้ะ มันก็ไม่ค่อยได้มีเวลานั่นมันต้องหา ของหลายอย่างน่ะเนาะจ้ะเนาะมันไหนจะใบตองไหนจะใบยออย่างกันนี่นะเมลี่ก็คนเดียวนะจ้ะเวลาลูกหลานเข้าไปโรงเรียนไปไอ้เมืดน่ะเมลี่ต้องวิ่งหาคนเดียว ใบตองใบยอ แล้วก็ต้องไปไอ้หาไอ้ ใบยานุงยานางกันนั่นจ้ะใบยานางก็มีแต่ก็ของเพื่อนบ้านเขาก็บ้านเมลี่ก็ ลัดไม่ทัน ของตรงบ้านน้องสาวแหละจ้ะร้อยแม่แกปลูกไว้ตั้งแต่นานเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแบบไอ้เครือสลิดมันขึ้นทับ มันก็เลยออกใบไม่ได้ ก็ต้องไปหาขอกันกับบ้านเพื่อนอีกคนนึง ส่วนมากก็เป็นพี่น้องกันเลยจ้ะที่เมลี่ไปขอกัน
แถวบ้านพี่โยก็ยังว่าขออะไรกันได้อยู่นะจ๊ะที่ว่ามันไม่ได้แบบมี มันก็มีค่านะจะถ้าเอาไปขายไปอะไรมันก็มีค่าสำหรับคนที่เขาปลูกนะจ๊ะแต่ว่าอย่างแถวบ้านพี่โยก็ยังพอแบ่งให้กันเอามาทำกินทำใช้ทำอะไรกันได้นะจ๊ะ ไม่ได้ถึงกับว่าหวงจะต้องขายอย่างเดียวอย่างนี้นะจ๊ะนี่ แต่ว่าถ้าเขาไปขายกับตลาดขายอะไรก็ขายได้นะจ๊ะ
เมลี่ก็พ่อไปขอไปตองเขาก็ถ้าว่าเขาจะขายเมลี่ก็จะให้เขาตัดให้เองจ้ะแต่ถ้าเขาให้เมลี่ไปตัดเองเมลี่ก็ไม่ให้กระตังเขาจ้ะ
<laughs> พูดอย่างมั่นใจ ตัดเองจะไปให้กระตัง <laughs> ทำ <laughs> นึกถึงนึกเห็น <laughs> แมรี่ทำนาในกล้องนี่เลยแม่ว่า
เอาจริงๆจ้ะถ้าแมรี่บอกเลยว่าถ้าให้ตัดเองแมรี่ไม่จ่ายตังค์เด้อถ้าจะเอากับตังค์ต้องไปตัดให้แมรี่
นี่
เขาก็บอกตัดเอาเลยจ้าว่ะ
ถ้า ได้เห็นหน้าแมรี่ตอนที่พูดนี่คือจะนึกหัวเราะแบบพี่โยเลยจ้ะนี่พี่โยยืนถ่ายอยู่นี่เห็นเลยเด้อจ้ะว่า <laughs> ทำหน้าเป็นพี่โยเลยอดหัวเราะไม่ได้เด้อจ้ะนี่
เขาก็จริงๆเองก็แมรี่ก็ถ้าให้แมรี่ตัดแมรี่ก็ไม่จ่ายกับตังค์เลย ถ้าจะขายให้แมรี่ก็ส่งไปตัดมาให้ เขาก็เลยบอกไปตัดเอาเองเลยว่ะ แมรี่ก็เครือแตกเครือแตนไปตัวตัดใจก็ใหญ่เขาตัดให้เลยจ้ะแต่ว่าเลยเขาก็ไม่อยากตัดเนาะจ้ะมันโรนได้ ตัดก็ตรงตัดต้นไปตรงต้นเด็ดเด็ดอย่างนี้จ้ะเพราะนั่นถ้าเองตัดสดๆมาน่ะถ้าแมรี่นั่นก็ต้องเอามาลายตากใหม่อีก ถ้าเองตัดต้นเด็ดมันก็เหี่ยวไว
แมรี่ก็ขยันนั่งหอแบบนี้เลยนะจ๊ะถ้าอยากทำแล้วก็คือชอบแล้วก็ทำได้ทั้งวันเนี่ยนะจ๊ะ ขอให้มีวัตถุดิบให้แมรี่ทำนี่ทำได้หมดนะจ๊ะ
ไปหาใบกล้วยใบไอ้กันนี่ถ้ามันไกลแมรี่ก็ต้องมีคนขับรถไปให้ อยากขับเป็นสักทีก็ไม่กล้าลองจักทีเลยจ้ะลองนั่นแหละจ้ะแต่ว่าลองมาไล่มันก็อยู่ข้างทางทุกที่เลย เลยแมรี่ก็กลัวเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเกิดแข่งขาหักก็จะลำบากลูกอีก ลองจับหลายทีเลยจ้ะ แต่จักรยานน่ะแมรี่ทีเป็นอยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะต้องแบกเป็นของไปซอยไปตรงอะไรอย่างกันนี่ได้นะจ้ะเคี้ยวอะไรกันนี่ไปเกาะเอาได้ มันก็ต้อง เก๊กาไปอีกเมลี่ก็ นั่นไม่ไปไม่ได้
อันนี้แมรี่ก็ใช้กล้วยหวีที่สองเลยเด้อจ้ะนะ
<laughs>
ลอยทำไปครึ่งหวีเลยจ้ะนะ อันนี้เป็นกล้วยอะไรแม่อันนี้
ไว้ตีเหมือนกันลูก
กล้วยตีมกันแต่ว่าแม่ไม่ได้ มันงอมโพดมันแยก ไม่ออกเป็นสามชิ้นนี้หรือเปล่าไงแม่ถึงผ่า
<laughs> มันเป็นหนูลูก
ว่าตอนนั้นแม่จะทำ แยกออก เป็น เสียงเสียงนะจ๊ะแต่อันนี้เหมือนแม่เอามีดผ่าเอาเลย
มันลูกหน่อยพาเอาเลยจ้ะนี่ไม่ใหญ่อันนั้นมันใหญ่
อ๋อลูกมันน้อยนะจ๊ะ
อันนี้ลูกน้อย
ถอดหมวกนี่ก็ได้ว่าแม่ไม่เห็นหน้าแม่แล้วนี่
นี่ แม่ก็อยากงามตลอดเนาะ
<laughs> โอ้ยอยู่ในกระท่อมแดดกับบดเลยจ้ะ6 โมงเย็นจะทุ่มหนึ่งเลยนี่แม่ยังใส่
ยังใส่ติดเลยเลยไม่ได้ถอดสักทีอยากเลยงามตลอดเลย ลืมบดลืมแดดเมื่อไหร่จ้ะนี่
แล้วก็ให้เมลี่นั่งห่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เมลี่ก็ห่อเสร็จแล้วเด้อเตรียมใส่หม้อต้มแล้วจ้ะนี่
น้องแก้มข้าจะช่วยยายกดเลยลูกนี่น้ำกระดิ่งดึงดึงดึงเลยลูกมา ช่วยยายกดเลยเด้อ หนูขึ้นมาทางนู้นเถอะลูก เอากดไว้ก่อนอีก กดไว้
อันนี้ก็น้องแก่มาช่วยได้จ้ะนี่โอ้นี่แต่งชุดนักเรียนอยู่เลยนี่
ขยันขนาดไหนยังอยู่ชุดนักเรียนอยู่เลยนี่เอาต่างกับยายขยับมือหนูก็ไปปล่อยมือเลยแบบนี้ จะได้นั่นเลยจ้ะ มดไม่นอนนี่เนาะ
ได้เต็มหม้อซึ่งตูดซึ่งได้เลยจ้ะนี่ แก่ก็มาช่วยยายเออ ถ้าไม่กดไว้มันจะลอยได้จ้ะนี่
แม่มันสองอัน
นี่ก็คือจะไม่แน่นดอกจ้ะนี่ไม่เต็มซึ่งเถอะ
ต้องหาอะไรทับไหมนี่เนี่ย
เดี๋ยวผมปิดมันก่อนนั่นดอกลูก เอาลองปล่อยดูปล่อยดู เอาขวงได้ก็ได้ ให้มันขวงมันได้ อย่าโตเลย
นี่ก็มา ดีก็เอามาต้มไปเลยได้จ้ะนี่ นี่เดี๋ยวรอมาดูตอนสุกกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนี่
โอ้ อันสวยหน่อย
ว่าจะ
อันสวยหน่อยเท่านี้
ยังหลงเหลืออีกนี่น่ะนะ
อันนี้ขี้อันขี้
เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันอีกทีหนึ่งว่าจะตาออกมาจะสวยงามไม่ได้จ้ะนี่
อ้าว
เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเด้อจ้า โอ้นี่จ้ะมาจากข้าวต้มแมรี่กับสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวแมรี่ก็จะเอาออก ได้เด้อจ้ะนะ
สั่งมาได้เด้อจ้าเด้อมัดละ10 บาท10 บาทจ้า
ข้าวต้มแมรี่ อันนี้เดี๋ยวแมรี่จะ เอาไป ผักก่อนนะจ๊ะเนี่ย แล้วเดี๋ยวพี่โยจะแกะให้ดูว่ามัน สุกหรือไม่สุกแล้วจะเป็นยังไง
ก็หนูแก้เมียนเลยนี่
น้ำก็ยังเดือดอยู่เด้อจ้ะยังไม่ได้ปรุงลงจากเตาเลยจ้ะ ลีก็จะขีบมดไปเรื่อยๆเลยเด้อจ้ะนี่
เอาหมดแล้ว
เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเมลี่จะเอาขึ้นไปพักไว้ด้วยจ้ะโอ้
อืม อืมจ้ะ มัดใหญ่ๆเลยจ้า อ่า
มาจ้ะนี่เมลี่ก็แกะให้ดูแล้วเด้อจ้ะนี่ว่าโอ
เดี๋ยวนี้จะแกะให้ดูเลยจ้ะเด้อเนี่ยอู้ยอ้ย่างงามเลยจ้ะขาวขาวเลยจ้า
นี่ยังงามเลยจ้ะนี่
โอ้ย
น่ากินด้วยจ้ะนี่
เอาเลยเอาเลยนี่จ้า ขาวขาว นี่สวยมากสวยมากเลย
อันนี้ก็เซ็ตซับเรียบร้อยแล้วจ้ะข้าวต้มเมลี่นี่โอ้น่ากินด้วยจ้ะนี่ อันนั้นก็นั่งรอกินกันด้วยนะละงงละแงงเลยนะจ้ะนะนู่นน้องโดนงโดนัทนี่น้องข้าวปุ้นนะจ๊ะนี่
โดนัทค่ะ
นี่จ้ะ กว่าจะเซ็ตกับมือขำดำดึกนะจ๊ะนี่
สวัสดีค่ะน้องขนมจีนค่ะ
<laughs> เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก
น้องขนมจีนก็เลยนี่ เหือแตกเลย
FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า